สวัสดีครับ ผมนายพัสกร ทองทรัพย์ วตสองทับหนึ่งรหัส 045 ครับ วันนี้จะมานำเสนอมินิโปรเจกต์ของผมนะครับ เป็นระบบร้านสะดวกซื้อนะครับ หน้านี้จะเป็น E R diagram นะครับ เพื่อจะเอาข้อมูลไปเพิ่มใน Database ของเรานะครับ ก็จะมี Login เป็น FK นะครับ รับมาจากพนักงานที่เป็น PK นะครับ ต่อไปจะเป็นข้อมูลบัญชีนะครับ แล้วก็ข้อมูลรายรับนะครับ ก็จะมี PK FK แยกกันเลยนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นรายการบัญชี ก็จะมี PK นะครับ แล้วก็ตารางการชำระเงินจะมี PK FK นะครับ สอง ตัว ต่อไปจะเป็นตารางการรับสินค้านะครับ ตารางหมวดหมู่สินค้า คลังสินค้า ตารางข้อมูลสินค้า ตารางสินค้า แล้วก็ตารางใบเสร็จ ตารางธุรกรรมและการชำระเงินครับ แล้วก็ตารางการขายสินค้ากับตารางการปรับปรุงสต็อกนะครับ ต่อไปเราจะไปดูใน MySQL Workbench นะครับ ที่เราเพิ่มโค้ดลงไปใน Database นะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการ create database ของเรานะครับ แล้วเราก็จะใส่ชื่อของ database ที่เราอยากตั้งนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็น create table ของ category นะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่สินค้าครับ อันนี้เราก็ add ข้อมูลเข้า category นะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มของใช้ทั่วไป เครื่องปรุงขนมต่างๆ นานานะครับ Table ต่อไปจะเป็น Table ของ Slip นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Product อันนี้จะเป็นข้อมูลของ Product I D นะครับ ของขออภัยครับของ Product ครับ เอาไว้ดูสต็อกของนะครับ อันนี้ ส่วนต่อไปจะเป็น Table ของ Order Order Item Payment นะครับ ส่วนอันนี้ Create Table Product จะเป็นรายการสินค้านะครับ หรือที่โชว์ให้ลูกค้าดูนะครับ ก็จะมีข้อมูลตามไปด้วย Product Name Quantity Price แล้วก็ Category I D นะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับ ที่เรา add เข้าไป Table ต่อไปจะเป็น Ticket นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็น Table ของ User นะครับ หรือพนักงานของเรานะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลของ User นะครับ หรือพนักงานของเรานะครับ ก็มี username first name password role นะครับ ส่วนต่อไปเราจะไปดูใน PHP MyAdmin นะครับ หรือที่เรา add ข้อมูลมาจากเมื่อกี้นะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น table user จะมีคอลัมน์ ไอ ดี username first name password role นะครับ ต่อไปจะเป็น product นะครับ มี product ไอ ดี product name quantity price แล้วก็ category ไอ ดี นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็น payment นะครับ หรือรายรับของเรานะครับ ก็จะมีบอกว่า payment ไอ ดี เท่าไหร่ ราคารวมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีบอกว่า order ไอ ดี ไหนเป็นคนซื้อนะครับ จะมีวันเวลาบอกด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็น order item หรือที่ลูกค้าซื้อนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น table order ที่ลูกค้าซื้อเหมือนกันครับ Table นี้จะเป็นสต็อกสินค้านะครับ ก็จะมี product ไอ ดี product name แล้วก็ของที่เราสต็อกไว้ในร้านนะครับ ส่วน table นี้จะเป็น table ของ slip นะครับ เวลากดยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นหมวดหมู่สินค้านะครับ ในร้านค้าของเรานะครับ ก็จะมี category ไอ ดี warehouse ไอ ดี แล้วก็ category name นะครับ ก็ข้อมูลก็ตามนี้เลยนะครับ <coughs> ส่วนต่อไปเราจะไปดูหน้าเว็บของเรากันนะครับ เปิดมาหน้าแรกจะเป็นหน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบของแอดมินนะครับ เราก็ใส่ username กับ password เข้าไปเลยนะครับ นี่พอเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้า Product นะครับ มีสินค้าให้เลือกต่างๆ นานานะครับ ก็จะมีให้เลือกหมวดหมู่นะครับ ต่อไปจะเป็นหน้า Product นะครับ หรือเอาไว้ดูสินค้านะครับ เราสามารถเพิ่มสินค้าลงในนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นหน้าสต็อกนะครับ เอาไว้เพิ่มของนะครับ หลังบ้าน ส่วนต่อไปจะเป็นหน้า Payment นะครับ เอาไว้ดูรายรับนะครับ ว่าลูกค้าหรือวันนี้รับตังมาเท่าไหร่นะครับ ต่อไปจะเป็นหน้า Report นะครับ หรือรายรับต่อเดือนนะครับ มันก็ขึ้นโชว์เป็นกราฟนะครับ ต่อไปผมจะมาสาธิตระบบให้ดูนะครับ ผมจะเลือกเป็นสินค้าที่ผมจะซื้อนะครับ ก็คือ เอาเลแล้วกันครับ สามห่อ แล้วก็เทเทสโต้สามห่อนะครับ ส่วนอันนี้ปากกาผมเพิ่งเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวผมไปลบก่อนเพราะว่ายังไม่มีรูป นี่ครับ พอลบเสร็จปุ๊บหน้านี้ก็จะหายไปนะครับ เราก็มาเลือกสินค้าใหม่ดีกว่าครับ คราวนี้ผมเอาเป็นน้ำโค้กสองแล้วกันครับ น้ำเปล่าสอง หลอดไฟหนึ่ง ยาสีฟันหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมอยากกินลูกอมนะครับ เอาลูกอมสอง นี่ครับ พอเรากดเลือกสินค้าเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาเข้าหน้ารายการสินค้านะครับ หรือตะกร้าสินค้าที่เราเลือกนะครับ ก็จะมีน้ำโค้กสอง ราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ยอดรวมก็จะเป็น สี่สิบ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำเปล่าสอง ยี่สิบ บาทเหมือนกันนะครับ เป็นขวดใหญ่ครับ ต่อไปจะเป็นหลอดไฟหนึ่งนะครับ ราคา เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ยาสีฟันหนึ่งกล่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เมนทอสรวมรสมิ้นท์นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าเลือกคืนของอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือไม่ซื้อแล้ว อย่างเช่นน้ำโค้กแล้วกันครับ ผมก็ลบออกเลยนะครับ ต่อไปก็จะมาหน้าสรุปคำสั่งซื้อนะครับ จะมีรายจำนวนรายการสินค้านะครับ เป็นสี่รายการจำนวนชิ้นทั้งหมดหกชิ้นนะครับ ก็จะขึ้นยอดรวมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ เราสามารถเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ ได้โดยมีสามตัวเลือกนะครับ เงินสดก็คือจ่ายหน้าเคาน์เตอร์นะครับ สอง บัตรเครดิตนะครับ ก็คือจะมีที่รูดตั้งหน้าร้านนะครับ สาม จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นเงินสดแล้วกันครับ พอเรากดยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีบิลมาให้นะครับ ก็จะมีออเดอร์นะครับ ไอ ดี นะครับ เป็น หกสิบสี่ วันเวลานะครับที่ซื้อ แล้วก็จะมี item นะครับ ก็คือรายการสินค้าที่เราเลือกซื้อไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะขึ้นรวมให้เลยนะครับ ยอดรวมก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าเราจ่ายเป็นอะไร อันนี้เราจ่ายเป็นเงินสดนะครับ เรากดพิมพ์เสร็จปุ๊บ ต่อไปเราก็จะไปดูหน้าสต็อกนะครับ มีเมนทอสสองนะครับ เมื่อกี้ก็ลดไปแล้ว ก็เป็นพวกรสดีนะครับ เทสโต้ น้ำโค้กอันนี้เราไม่ได้เอานะครับ มีน้ำเปล่า เราสามารถเพิ่มลดหรือ ลดหรือเพิ่มสต็อกได้นะครับ เช่นผมจะเพิ่มน้ำน้ำโค้กเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ในคลังสินค้าของผม น้ำเปล่า หนึ่งร้อย ถ้าสินค้าต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับ มันก็จะขึ้นว่า low stock นะครับ ในหลังบ้านนะครับ ถ้าสินค้าหมดมันก็จะขึ้นว่า out of stock นะครับ หรือให้เติมสินค้าทันทีนะครับ อันนี้ผมจะมาซื้อใหม่แล้วกันนะครับ นี่ครับ น้ำโค้กสองนะครับ เป็นเงินสด ปึ๊บ เราไปดูหน้าสต็อกนะครับ นี่ครับ สต็อกลดไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการเพิ่ม Product นะครับ หรือเพิ่มรายการสินค้าในของเรานะครับ ผมจะเพิ่มเป็น ยางลบแล้วกันครับ ห้าบาท จำนวน หนึ่งร้อย ราคา ห้าบาทนะครับ เป็นของใช้ทั่วไปนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ยางลบจำนวน หนึ่งร้อย ราคา ห้าบาท หมวดหมู่ของใช้ทั่วไปนะครับ เราก็สามารถ edit หรือลบได้เลยนะครับ ในหน้านี้ ผมก็จะลบออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีรูป ต่อไปเราจะไปดูหน้า payment นะครับ หรือรายรับที่เรารับมานะครับ เมื่อกี้จะมี สอง ออเดอร์นะครับ ก็คือออเดอร์ ออเดอร์ที่ หกสิบสี่ นะครับ เวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ราคารวม สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นออเดอร์ที่สองนะครับ เป็นน้ำโค้กสอง สองกระป๋องนะครับ สี่สิบ บาท ออเดอร์ ไอ ดี หกสิบห้า นะครับ เวลาเที่ยงคืน สามสิบเอ็ด นะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ ต่อไปเราจะไปดูหน้า report กันนะครับ หน้า report ก็จะมีให้เลือกดูวันที่นะครับ วันเดือนปีเลยนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือก ดูว่าลูกค้าจ่ายเงินมาแบบไหนนะครับ มีทั้งเงินสดบัตรเครดิต แล้วก็ที่รูดนะครับ ต่อไปจะเป็นออเดอร์ที่ออกไปนะครับ เมื่อกี้มีสองออเดอร์ที่เราซื้อนะครับ ก็ สองร้อยห้าสิบห้า บาทก็อยู่นี่ครับ วันที่แปดนะครับ ก็คือวันนี้นะครับที่อัดคลิป ส่วนออเดอร์ที่สองก็ สี่สิบ นะครับ อันนี้จะเป็นรายรับที่เข้ามานะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น total price นะครับ เป็น สี่สิบ บาทจ่ายเงินสดขึ้นวันเวลาที่เราออกบิลนะครับ นี่มันก็จะขึ้นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ อันนี้เป็น credit card ยี่สิบ บาทที่ผม test นะครับ ต่อไปจะเป็น payment นะครับ นี่ก็จะขึ้น order ไอ ดี มานะครับ หกสิบห้า หกสิบสี่ ส่วนพวกที่ขึ้นมาก็คือที่ผม test ไปนะครับ เราสามารถเลือกวันได้นะครับ ว่าเราจะดูวันไหน ผมเอาเป็นวันที่หกนะครับ สิ้นสุดก็วันนี้นะครับ เอาเป็นเฉพาะแค่เงินสดอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ ส่วนอันนี้จะเป็น สอง ออเดอร์ที่เราเพิ่งซื้อเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ